วรทอจัดงานแสดงพุทธศินมากที่สุดในโลก Buddhist Artist Thailand 2024ณภาซซโอพาร์คการจนาพิเศษ ทีมงานวอรอทอร่วมเทิดพระเกียตรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบ72พรรษาจัดแสดงงานพุทธศิลป์มากที่สุดในโลกสัมผัสประสบการณ์การเดินทางสู่ศิละปะวัฒนธรรมผ่านทางพุทธศิลป์สร้างสรรค์โดยศิลปินไทยระดับประเทศเมื่อวันที่27กรกฎาคม2567ที่ผ่านมาได้มีการเปิดงานอย่างเป็นทางการโดยได้รับความร่วมมือจากทีมวอรอทอครูนุนนี่วรินทาน ผู้เป็นประธานจัดงานในครั้งนี้ผู้ซึ่งมีความตั้งใจในการต้องการส่งเสริมงานพุทธศิลป์ไทยให้ดังไกลระดับโลกผนึกกำลังกับพันธมิตรคุณพลอยแกลลอรี่ผู้นำผลงานของศิลปินมากกว่า100ผลงานมาจัดแสดงคุณแพรคอลเลกชันผู้นำผลงานจากแบรนด์ Neo Land Club Toy Art สัญชาติไทยผ่านฝีมือศิลปินรุ่นใหม่ทั้งสายศิลป์และสายอาร์ตสายมูมาร่วมจัดแสดง นอกจากนี้ภายในงานยังมีภาพศิลปะหาชมยากมหายันรวยอาจารย์ภไยโรธรื่นวิชามาร่วมกันจัดแสดงถึงความยิ่งใหญ่อลังการของงานแสดงพุทธศิลป์ที่หาดูยากและทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์โดยงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่25กรกฎาคมถึง25สิงหา2567นี้ณพาซิโอพาร์คการนาพิเศษบริเวณลานพาร์คหอ คุณนุนีนะคะวรินทานนะคะบ้านสายมูไฮเทคบูตเลยียนะคะวันนี้ก็มีความตั้งใจในการที่จะจัดงานแสดงพุทธศิลป์นะคะงานบูดิดอาร์ชไทยแลนด์นะคะ2024เรียกว,ว่าเป็นครั้งแรกของโลกก็ว่าได้นะคะที่มีการรวบรวมผลงานพุทธศิลป์กว่า200ผลงานนะคะมาจัดแสดงที่ พาซิโอปาการนาพิเศษแห่งนี้นะคะโดยเราจัดนะคะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยค่ะจนถึงวันที่25สิงหาคมนะคะแล้วก็ความตั้งใจของคณะทีมงานของเรานะคะกับพันธมิตรนะคะในการที่อยากที่จะผลักดันนะคะผลงานพุทธศิลป์นะคะเพื่อที่จะให้ออกสู่สายตานะคะทั้งประชาชนชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของงานพระเครื่องในบ้านเราเนี่ยที่เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยยังมีอีกหนึ่งผลงานที่อยากแนะนําให้ทุกท่านเนี่ย เรียกว่าศึกษาหาข้อมูลนะคะก็คือในเรื่องของงานศินละปะที่มีการผสมผสานนะคะนำงานพุทธศิลป์นะคะมาผสมผสานกับงานศินละปะแล้วก็มีการบอกเล่าเรื่องราวผ่านรูปปั้นนะคะปฏิมากรรมตา่างๆแล้วงานพุทธศิลป์เนี่ยยังมีการ เรียกว่าปลุกเสกด้วยนะคะก็คือมีทั้งความมงคลมีทั้งความเป็นอาร์ตค่ะก็เลยเกิดเป็นงานครั้งนี้ขึ้นมาโดยเราก็ร่วมกับพันธมิตรของเรานะคะทางห้างพาซิโอพาร์คนะคะแล้วก็คุณพอยแกลเลอรี่ด้วยนะคะในการดูแลนะคะงานพุทธศิลป์มจาจัดแสดงนะคะเรียกว่าหาชมไม่ได้ที่ไหนเลยเนาะหาชมได้ที่นี่ครั้งแรกค่ะ ก็ด้วยความที่เราจัดงานเนี่ยค่อนข้างนานนะคะตลอดทั้งเดือนเลยเราก็เลยมองว่าเราจัดเป็นงานประกวดด้วยนะคะเพราะว่าคุณนุ้นี่เนี่ยก็อยากส่งเสริมในเรื่องของศิลปินนะคะให้เกิดศิลปินหน้าหนใหม่ในวงการโดยศิลปินนะคะมีการต้องมีการออกแบบผลงานปฏิมากรรมผ่านโปรแกรม 3D นะคะซึ่งเรียกว่าตอนนี้ในต่างประเทศเนี่ยการออกแบบด้วย 3D งานพุทธศิลป์เนี่ยได้รับการแพร่หลายมากแต่ในเมืองไทยเนี่ยยังถือว่าเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างเล็ก แล้วก็น้องนองนักศึกษาที่อยู่ในมหาลัยนะคะที่เขาเรียนคณะปฏิมากรรมนะคะก็อยากส่งเสริมให้น้องๆได้มีพื้นที่แสดงผลงานหรือคนทั่วไปนะคะที่สนใจในการที่อยากจะประกวดผลงานก็สามารถที่จะติดตามได้โดยวันนี้นะคะ่ะเราเปิดให้มีการลงทะเบียนเป็นวันแรกนะคะโดยเราจะปิดรับผลงานนะคะวันที่31สิงหา สามารถหาข้อมูลได้นะคะที่เพจพาซิโอปาหรือว่าเข้าไปทักไลน์ที่แอดโมเดลลีได้นะคะก็มีในเรื่องของทั้งเงินรางวัลด้วยนะคะแล้วก็ผู้ชนะเนี่ยยังมีโอกาสในการที่จะปั้นผลงานจริงออกมาด้วยนะคะเรามีโรงหลอนนะคะในการที่จะพร้อมที่จะปั้นผลงานของผู้ชนะด้วยค่ะก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมากค่ะแล้วก็เป็นการท้าทายด้วยเพราะว่าเป็นครั้งแรกของเราเลย ก็เป็นครั้งแรกของเราเลยนะคะที่เราได้นําผลงานมากขนาดนี้มาจัดแสดงก็ใช้เวลาเป็นเดือนทั้งวันทั้งคืนอยู่ค่ะค่อนข้างเหนื่อยเพราะว่างานของเรางานของเราค่อนข้างวิจิตรแล้วก็ค่อนข้างเซนซิทีฟแล้วก็มีเอกลักษณ์กิมมิคเฉพาะงานของศิลปินของแต่ละท่านนะคะก็ค่อนข้างมีการดูแลที่ค่อนข้างละเอียดมากก็เรียกได้ว่า ชาเลนจ์ที่ยิ่งใหญ่มากอลังมากพอเรามาจัดก็ค่อนข้างที่จะเป็นที่ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติให้น้องๆศิลปินหน้าใหม่ทั้งทั้งยุค ยุคต้นๆไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เฉลิมชัยท่านก็สนับสนุนเด็กรุ่นใหม่อยู่แล้วนะคะแล้วก็มหาลาัยต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นมอศิลปากรหรือเพาะช่างต่างๆเขาก็เปิดรับเด็กนักเรียนที่เป็นโปรแกรม 3D Art แล้วนะคะเราก็ได้สนับสนุนเด็กๆนะคะให้เปิดโปรแกรมให้ให้ทำงานโปรแกรม 3D Art ขึ้นมาเป็นงานพุทธศิลป์จริงๆแล้วก็มีการจําหน่ายแล้วมีรายได้เข้าหาน้องจริงๆแล้วก็ได้รับความนิยมจริงๆนะคะเราก็เลยมีการจัดกิจกรรมในการประกวดเพิ่มด้วยนะคะก็สําหรับท่านใดที่น้องๆที่ สนใจหรือว่าจะเป็นคนที่ชื่นชอบในงาน 3D ที่เคยปั้นอยากเรียนปั้นอะไรเงี้ยก็มาสอบถามเราได้เราก็เปิดใจรับหมดนะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเกียรติมากมากที่ทําให้พลอยเนี่ยได้ให้น้องๆที่เขาไม่เคยได้แสดงผลงานเขาได้แสดงผลงานวันนี้น้องๆ <c oughs> เขาก็มาก็ค่อนข้างดีใจเป็นอย่างมากก็ขอบคุณทางห้างพาซิโอกาญจนามากๆที่เปิดโอกาสให้น้องๆได้มาโชว์ผลงานแล้วก็งานศิลปินระดับบนที่เราหาไม่ได้แล้วไม่ว่าจะเป็นง,งานศิลปินแห่งชาติ งานหม่อมหรือว่าเป็นงานที่เป็นทีดีระดับศิลปินอาวุโสที่ไม่มีแล้วแลไอเทมนะคะได้มาโชว์ในงานครั้งนี้ก็ขอขอบคุณทางห้างมากๆเลยค่ะไฮไลท์ light, หรือไรแม็กเนี่ยหา <Okay. S 2> ไม่ได้จริงเพราะว่าทุกอย่างของเราเนี่ยแลไอเทมหมด <Okay. S 2> เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบได้เลยว่า mm hmm. คนไหนไฮไลท์เพราะไฮไลท์หมดทุกชิ้นงานจริงๆไม่ว่าจะเป็นงานของกรมตํารวจอย่างเงี้ยค่ะเป็นเป็นที่นี่ที่เดียวที่นํามาจัดแสดงได้นะคะเป็นของพลตารวจเอกตอ่อศักหรือไม่ก็จะเป็นงานของอาจารย์ที่ทําถวายวัด ร้อยเปอร์เซนต์แต่ว่าได้รับความนิยมของต่างชาติเป็นอย่างมากนะคะจากองค์ละแค่แบบสองแสนขึ้นไปสองสามล้านก็มีก็คือแบบไม่ว่าจะเป็นศิลปะการปิดทองลงยาโดยช่างครูไทยที่เป็นจบจากเพาะช่องโดยจบจากาะช่างโดยตรงแล้วก็เป็นงานศิลปะที่ปิดทองลงยาชั้นครูอย่างเงี้ยค่ะก็คือแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆบางบางงานเนี่ยเป็นงานนำเลิกแบบหนึ่งหนึ่งชิ้นเท่านั้นก็มาจัดแสดงที่นี่มูลค่าห้าล้านบาทอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ ยกตัวอย่างไม่ได้จริงๆเลยค่ะคือเด่นทุกงานจริงๆต้องให้ทุกท่านเนี่ยมามา,มาชมเองที่พาซิโอการจนาจริงๆค่ะรู้สึกดีใจครับและเป็นเกียรติที่แบบว่ามีพันธมิตรดีๆที่มาช่วยกันจัดงานงานนี้ขึ้นมาครับแล้วก็ต้องการว่าอยากจะให้สนับสนุนศิลปะวัฒนธรรมไทยแล้วก็พุทธศาสนาของไทยเนี่ยไปคู่กันด้วยนะครับให้ชาวต่างชาติให้ชาวโลกได้รู้ว่าเมืองไทยก็มีดีนะครับก็รู้สึกดีใจครับและเป็นเกียรติมาก ก็อยากเชิญชวนนะครับก็อยากเชิญชวนครับเพราะว่าผมว่าหาโอกาสยากนะครับผมในฐานะของคนที่รักในเทวศิลป์อยู่แล้วแล้วก็พุทธศิลป์อยู่แล้วเนี่ยเราได้เห็นงานมาเยอะนะครับแต่ว่างานนี้มันคือแบบ b e s yeah, t like of, yeah. of, oh. hmm. of, okay. of, of the best คือสุดในสุดจริงๆนะครับแล้วที่สําคัญคือคุณจะไปหาดูงานศิลปินที่ไหนมารวมกันขนาดนี้มันมันยากมากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมันเป็นงานที่แบบในโลกเนี้ยมันเพิ่งจะจัดอย่างเนี้ยืองานที่มารวมกัน คือรวมพลังของสายเทพแล้วก็พุทธด้วยนะครับแล้วก็ผมก็อย่างที่บอกผมมาในตัวแทนของทูกับดีแท็มีเรื่องของพลังงานขึ้นไม่เหล็อไฟฟ้าคือเบอร์โทรศัพท์มือถือเนี่ยมาซัพพอร์ตทุกคนด้วยใน1เดือนที่เราจะอยู่กันตรงนี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องมานะครับผมเรียนเชิญเลยเพราะว่าคนต่างชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนหรืออะไรตรงนี้หลังไหลเข้ามาด้วยพุทธศิลป์เทวศิลป์นะครับเราก็ต้องเห็นคุณค่าของงานของเราให้มากขึ้นแล้วพรีเซนต์ออกไปตรงเนี้ยผมว่าตรงเนี้ยคือจุดขายที่ แข็งแรงแล้วก็ผมเชื่อว่าเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจในอนาคตด้วยก็ขอเรียนเชิญทุกคนนะครับตลอดหนึ่งเดือนที่ห้างพาซิโอครับรู้สึกยินดีนะคะแล้วก็เป็นเกียรติที่ได้มางานในวันนี้นะคะในงานพุทธศิลป์นักเทวศิลป์แต่ละองค์เมื่อกี้ที่ได้เดินชมน,นะคะคือสวยงามแล้วก็วิจิตรทุกองค์เลยนะคะอยากก็อยากให้เชิญชวนทุกทุกท่านนะคะประชาชนทุกท่านให้มาร่วมชมงานตลอดทั้งเดือนนี้ด้วยนะคะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่อลังการและจัดเป็นครั้งแรกนะคะค่ะ อยากเชิญชวนทุกท่านนะครับมาชมงานศิลปะท,ที่จะหาค่อนข้างหายากนะครับจะชมศิลปะให้สนุกก็ลองมาชมดูว่าความวิจิตบรรจงมันเป็นอย่างไรศิลปินแต่ละท่านที่รังสรรค์ผลงานขึ้นมาเนี่ยมีแนวคิดอะไรบ้างขั้นตอนวิธีการทําอะไรบ้างเพราะนั้นเนี่ยการชมศิลปะแบบนี้จะมีความเพลิดเพลินสนุกสนานนะครับแล้วเราก็ยัง รับรู้ความเป็นไทยของเรานะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันเกิดก่อกําเนิดขึ้นได้อย่างไรก็อยากเรียนเชิญนะครับให้ทุกท่านเนี่ยลองมาหาเวลานะครับเพราะว่าสถานที่จัดงานที่นี่ก็จัดเป็นระยะเวลาหลายวันอยู่ลองมาชมกันนะครับที่พาเชลการจนาพิเศษนะครับก็น่าจะที่จอดรถก็สะดวกนะครับแล้วก็อาหารการกินก็เยอะอยู่ได้ทั้งวันเลยครับขอบคุณครับก็เดี๋ยวขอปิดท้ายนิดนึงนะคะก็สําหรับ งานประกวดนะคะศิลปินที่มาเป็นกรรมการตัดสินนะคะก็คืออาจารย์ดรคิวจิโรุตคุณ <c oughs> ช่วยนำผลนี่ก็ชนะรางวัลระดับโลก <c oughs> ในเรื่องของการประกวดทีดีแล้วดังนั้นเนี่ยน้องๆสามารถที่จะมาเรียกว่ามาเวิร์กช็อปกับตัวจริงของโลกได้เลยนะคะที่นี่แล้วก็ยังมีบูธนะคะจากอาร์ตี้นะคะเป็นเจ้าแม่กาลีนะคะเรียกว่าเป็นซุ้มใหญ่มากๆให้ทุกท่านเข้ามาสักการะใครที่เป็นสายนะคะ ก็แม่กาลีนะคะนับถือองค์ท่านก็สามารถที่จะเข้ามาสักการะได้เรียกว่าย่อเทวะลายย่อยๆไว้ที่นี่เลยแล้วก็มีซุ้มดูดวงด้วยนะคะแล้วก็วางเบอร์มงคลที่คุณหนุ่นี้บอกไปสามารถชมงานทอยอาร์ซึ่งตอนนี้งานทอยอาร์ที่เป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้รับความนิยมมากๆก,ก,ก็เข้ามาชมได้คุณหนุ่นี้ก็ยกมาไว้ที่นี่ทั้งหมดเลยนะคะหรือว่าอยากจะมาช้อปปิ้งงานของมูก็สามารถเข้ามาได้ะคะ่ะก็ฝากไว้นะคะสำหรับงานบุ o ิอาร์ตไทยแลนด์2024ค่ะ